Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาอีกครั้งกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก T Power รุ่น ที โฟร์ Ultra การออกแบบที่สวยงาม ดีไซน์หลักหมื่น แต่ราคาหลักพัน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะดูหนัง
ได้เสียที
ฟังเพลง เล่นเกม
การเดินเข้าประตูพอดีเลยโคโนข้อครับผมแล้วเพียสเวลยิง damage เวทใส่ดากอนไนท์เต็มข้อ
หรือท่องอินเทอร์เน็ตลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง
หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน วิดีโอคอลคุยกับลูกหลานให้หายคิดถึง ก็ใช้งานได้ง่าย ลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่ถ้าอยากได้ต้องรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดเลยครับจาก T Power รุ่น ที โฟร์ Ultra นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะ หกจุดสองหก นิ้วค่ะ เป็น Full View Display นะคะ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี บวกกับ ไอ พี เอส ค่ะ ชัดทุกมุมมองไร้ปุ่มโฮมค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับออกแบบมานะฮะกล้องที่ทันสมัยสุดๆเลยทีเดียวนะครับความละเอียดกล้องหน้านะฮะอยู่ที่แปดล้านพิกเซลกล้องหลังความละเอียดสิบสามล้านพิกเซลครับ
วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะ แถมพรีเมียมเซ็ตไปถึง หก ชิ้นเลยค่ะ มูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษเลยให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเราสองคนครับกับ
สวัสดีค่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซียี่สิบสี่ชั่วโมงเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่รับเทศกาลใหม่ๆแบบนี้
เพื่อนซียี่สิบชั่วโม ง อืม ค่ะ
วันนี้ T Power ครับเข้ามาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมฟังก์ชันมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวรวมทั้งนะฮะใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นสายชอบดู YouTube หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครับที่ซื้อโทรศัพท์มือถืออยากได้จอใหญ่ๆเอาไว้ลุ้นหวย
อื
เครื่องนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าให้แรมมามากถึงสามจิกะไบต์นะคุณผู้ชมค่ะรอมถึง
อืม
สามสิบสองจิกะไบต์เลยทีเดียว
ครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมพอลลี่จะบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าวันนี้เขามีมาให้เลือกกันถึงสี่สีเลยทีเดียวซึ่งที่พอลลี่ถืออยู่ในมือนะคะไม่ว่าจะเป็นสีม่วง
ครับ โอ้โห ครับ
หรือว่าสีแดงต้องบอกเลยว่าสวยและตอบโจทย์มากๆเลยคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะสีม่วงพี่แชมป์
ครับ เออ
คือสวยมากๆและสามารถเข้าได้กับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเป็นสีที่ออกแบบมาแล้วค่ะทำให้สวยหรูดูแพง
ครับ ครับอืม ครับ
และที่สำคัญค่ะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอถึง หกจุดสองหก นิ้วเพราะฉะนั้นมองได้เต็มตาพ่อจ๋าแม่จ๋าที่ต้องบอกเลยว่าอยากจะดูจออยากจะลุ้นหวยอยากจะดูหนัง
ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องมานั่งปวดตากับการเพ่งรวมไปถึงตัวหนังสือที่จะพิมพ์ส่งหาลูกหลานตัวเล็กหรือเปล่าตัวนี้ชัดแจ๋วสะใจแน่นอน
ครับ ครับ ถูกต้องเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่าเราเทียบกับราคาที่วางขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคุณผู้ชมนะผมต้องบอกว่าตัวดีไซน์ของเขาแล้วก็ความชัดของกล้องเนี่ยราคาถ้าเทียบแล้วรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันของเขาราคาหลักหมื่นแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมในราคาหลักพันเท่านั้นเองกับตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
T Power ที โฟร์ Ultra ตรงนี้เลยครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันนี้เลยครับกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ T Power รุ่น ที โฟร์ Ultra ซึ่งเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทองสีม่วงสีแดงราคาปกติเครื่องละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับเราแถมฟรีพรีเมียมเซตเลยครับไม่ว่าจะเป็นเคสซิลิโคนใสมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟิล์มกันรอยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับฟิล์มกระจกนิรภัยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหูฟังมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทปากกาทัชสกรีนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทแหวนกันหล่นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทรวมมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับพิเศษวันนี้ที่ Rabbit Shopping จ่ายเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับจำกัดสีละ หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นครับสำหรับใครสนใจหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ครับหรือว่า add ไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรออยู่ที่บ้านก็ได้รับของเลยนะครับและที่สำคัญคือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
กลับมาอีกครั้งกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra การออกแบบที่สวยงาม ดีไซน์หลักหมื่น แต่ราคาหลักพัน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะดูหนัง
ได้เสียที
ฟังเพลง
Boom boom boom
เล่นเกม
การเดินเข้าประตูพอดีเลยโคโนข้อครับผมแล้ว Pierce the Veil ยิง damage เวทใส่ Dragon Knight เต็มข้อ
หรือท่องอินเทอร์เน็ตลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง
หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน วิดีโอคอลคุยกับลูกหลานให้หายคิดถึง ก็ใช้งานได้ง่าย ลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่ถ้าอยากได้ต้องรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก เอาล่ะ คุณผู้ชมคะเรามาดูโทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่น T Power ที โฟร์ กันบ้างดีกว่าว่า ที โฟร์ Ultra ตัวนี้คุณผู้ชม นอกจากดีไซน์ที่เขาสวยงามแล้ว ฟังก์ชันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยพี่แชมป์รูปลักษณ์
ครับ อืม ครับผม
ทันสมัยและมาพร้อมกับสีที่พอลลี่บอกเลยคุณผู้ชมว่าเป็นสีที่ทันสมัยที่สุดในปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมดูเลย
อ่า
ตอนนี้เครื่องที่อยู่ในมือพอลลี่คือสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือสีม่วงนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งในรุ่นนี้ของเรานะคุณผู้ชมเรามีมาให้นะคะ ทั้งสีดำ
ครับ
หรือว่าจะเป็นสีทอง แต่สีม่วงสีนี้พอลลี่บอกเลยว่าใครถือก็ดูดี
อ่า ครับ
ดูสวยหรูดูแพงและสีแดงก็เป็นอีกสีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าต้องแดงไว้ก่อน
ครับ อืม
โทรศัพท์เครื่องนี้นะคุณผู้ชม
อืม
เป็นดีไซน์ที่เหมือนกับคุณกำลังใช้โทรศัพท์ราคาหลักหมื่นที่หรูหรามากๆเลยพี่แชมป์
ใช่แล้ว ถูกต้องเลยครับคุณผู้ชมครับ เราได้ดูถึงตัวดีไซน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูสเปคในตัวเครื่องก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะคุณชอบแอปอะไรนะฮะก็สามารถโหลดได้เลยทีเดียว โดยที่เราเข้าไปนะฮะในโหมดของนี่เลยฮะ Play Store นั่นเอง ตัวนี้นี่นะฮะ
ว้าว
Play Store ตัวนี้พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปเป๋าตัง Facebook คุณพ่อคุณแม่ของเราทุกวันนี้โซเชียลต่างๆ
ค่ะมีหมดแล้วอืม
ต้องมีครบครับ TikTok คุณก็สามารถโหลดให้คุณพ่อคุณแม่ของเราได้ และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเขาสามารถทำงานได้แบบไหลลื่นเลยทีเดียวทั้งหน่วยของรอมและก็แรมของเขาเนี่ยเขาจัดเต็มมาให้เราแบบครบถ้วนเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้งานเรามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราสามารถใช้งานได้แบบไหลลื่นมากๆ รวมทั้งยังเป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบจุดศูนย์
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Android ที่อัปเดตล่าสุดด้วยครับ
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน
ซึ่งโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับเขาใช้ Android ระบบ สิบจุดศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจเลยนะฮะว่าสามารถนะครับโทรคุยกับเราโทรคุยแบบวิดีโอคอลได้ด้วยนะพลอยลี่นะ
นี่เลยภาพชัด่เจนแบบนี้ค่ะคุยกับลูกกับหัลานได้เลยพ่อจ๋าแม่จ๋า
นี ใช่สวัสดีคร บ อ่า โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันนี้เลยครับ กับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra ซึ่งเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีทอง สีม่วง สีแดง ราคาปกติเครื่องละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ เราแถมฟรีพรีเมียมเซตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสซิลิโคนใสมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟิล์มกันรอยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หูฟังมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปากกาทัชสกรีนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท แหวนกันหล่นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับ พิเศษวันนี้ที่ Rabbit Shopping จ่ายเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จำกัดสีละ หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นครับ สำหรับใครสนใจหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ครับ หรือว่า add ไลน์มาได้ครับ ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรออยู่ที่บ้านก็ได้รับของเลยนะครับ และที่สำคัญคือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
บอกเลยค่ะว่า T-Power ที โฟร์ Ultra เครื่องนี้นะคุณผู้ชม
อืม
มาพร้อมกับสเปคกล้องหน้าถึง แปด ล้านพิกเซลและกล้องหลังนะคะ
ครับ
ความละเอียดมากถึง สิบสาม ล้านพิกเซล ไม่ว่าจะเซลฟี่นะคุณผู้ชม
อืม
หรือว่าจะถ่ายผู้อื่น
ครับ
ออกมาสวยเป๊ะแน่นอนเพลลี่ลองให้ดูเลยดีกว่านะคะ
อ่า
ยิ่งนะคุณผู้ชมขาในโหมดกล้องหน้านะคุณผู้ชม
ครับ
เขาจะมีโหมด beauty มาให้ด้วยพี่แชมป์นะคะก็สามารถกดถ่ายแบบนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ดีมากๆเลย ครับผมอ่า
ตึ้ง
โห
นี่ภาพก็จะสวยแบบนี้เลยหรือถ่ายพี่แชมป์ก็ได
ครับผม
้
อ่ะ มา
โอ้โห สีสันคมชัดมากๆคุณผู้ชม นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้มาดูรูปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าภาพที่ถ่ายออกมาสวยงามมากๆและเพลลี่บอกแล้วว่า
ครับ เออ
คุณภาพภาพคือชัดเจนมากๆคุณผู้ชมดูเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละคุณผู้ชมค่ะการมีสมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่อง
ครับ
บางทีเราไม่ต้องมานั่งเสียเงินเป็นหลักหมื่นหรอกคุณผู้ชมค่ะราคาขนาดนี้แต่คุณภาพขนาดนี้ต้องมีแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดเลยครับจาก T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะ หกจุดสองหก นิ้วค่ะเป็น Full View Display นะคะความละเอียดหน้าจอ เอช ดี บวกกับ ไอ พี เอส ค่ะชัดทุกมุมมองไร้ปุ่มโฮมค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับออกแบบมานะฮะกล้องที่ทันสมัยสุดๆเลยทีเดียวนะครับความละเอียดกล้องหน้านะฮะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลครับ
วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะแถมพรีเมียมเซ็ตไปถึง หก ชิ้นเลยค่ะมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษเลยให้คุณจ่ายเพียงแค่ สอง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ
เรามาดูความคมชัดของหน้าจอเขาหน่อยละกันครับคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะฮะหน้าจอของเขาเนี่ยขนาด หกจุดสองหก นิ้วครับเป็นแบบ Full View Display เพราะฉะนั้นฮะเราสามารถดูคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง YouTube ละครต่างๆย้อนหลังดูได้แบบละเอียดยิบเลยทีเดียวครับเพราะว่าความละเอียดหน้าจอของเขาเป็นแบบ เอช ดี บวก ไอ พี เอส ชัดทุกมุมมองเลยทีเดียวนี่ดูละครย้อนหลังนะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่อยากดู YouTube นะฮะหรือว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะลูกหลานของเรามาอยากจะเปิด YouTube ให้ลูกหลานของเราดูก็สามารถดูได้แบบชัดทุกมุมมองเลยทีเดียวครับ
ผู้ชมค่ะว่าวันนี้จัด T-Power ไป
อืม
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะคุณจะได้ใช้ฟังก์ชันทุกอย่างทุกแอปพลิเคชันเหมือนกับโทรศัพท์หลักหมื่นและที่สำคัญวันนี้ในโปรโมชั่นของเรานะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นพรีเมียมเซ็ต
ครับผม
ให้ของแถมเพิ่มไปเลยฟรีอีก หก รายการคุณผู้ชมค่ะ จ่ายราคาเดียวราคาเดิม สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
กลับมาอีกครั้งกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra การออกแบบที่สวยงาม ดีไซน์หลักหมื่น แต่ราคาหลักพัน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะดูหนัง
ได้เสียที
ฟังเพลง เล่นเกม
การเดินเข้าประตูพอดีเลยโคโนข้อครับผมแล้วเพียสเวลยิง damage เวทใส่ Dragon Knight เต็มข้อเด็ด
หรือท่องอินเทอร์เน็ตลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง
หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน วิดีโอคอลคุยกับลูกหลานให้หายคิดถึง ก็ใช้งานได้ง่าย ลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่ถ้าอยากได้ต้องรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก
คุณผู้ชมครับนอกจาก ที โฟร์ Ultra ตัวนี้นะครับจะจัดเต็มในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยฮะว่าเรื่องของการรักษาความปลอดภัยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียวถ้าสมมติเกิดว่าเราเทียบราคาแล้วเนี่ยราคาหลักพันแบบนี้เป็นมือถือที่วางขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับก็คือต้องใช้เป็นระบบปลดล็อกด้วยการกดหมายเลขบางทีคุณพ่อคุณแม่ของเราลืม
ค่ะ อืม อืม ลืมแล้ว
แม่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่บางทีเอ๊ะเราตั้งค่ารหัสอะไรเอาไว้โอ้โหยากกับการใช้งานมากๆเลยทีเดียวแต่สำหรับ
อืม
ที โฟร์ Ultra ตัวนี้ครับเขามีระบบสแกนใบหน้าเป็นฟังก์ชันของโทรศัพท์มือถือราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวผมจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับขั้นตอนแรกครับเรากดเปิดเครื่องมาปุ๊บนี่
ค่ะ
ปุ๊บเห็นไหมครับคุณผู้ชมสามารถเข้าใช้งานได้ปกติเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับกดปุ๊บ นี่นะฮะคุณผู้ชมนี่เข้ามาทีนี้แล้วก็สามารถเข้าใช้งานแอปต่างๆโทรเข้าโทรออกได้ตามปกติเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตรวจจับใบหน้าได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำได้นะคะ
อืม
ก็คือการสแกนลายนิ้วมือนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้ของ T Power ที โฟร์ ของเราก็สามารถทำได้คุณผู้ชม จะขึ้นลายนิ้วมือมาแบบนี้ตัวข้างเครื่องนะคะ แล้วก็สไลด์ขึ้นแบบนี้พี่แชมป์
อ่า
เห็นไหมว่าเกิดขึ้นรวดเร็วมากๆทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
กดข้างเครื่องมาแบบนี้ตรงด้านล่างจะขึ้นตัวของลายนิ้วมือคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
กดแช่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะแอปพลิเคชันธนาคาร YouTube ที่โหลดเอาไว้ดูเมนูอาหงอาหาร
ครับ อืม
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรดูได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันนี้เลยครับกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra ซึ่งเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทองสีม่วงสีแดงราคาปกติเครื่องละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับเราแถมฟรีพรีเมียมเซตเลยครับไม่ว่าจะเป็นเคสซิลิโคนใสมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟิล์มกันรอยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับฟิล์มกระจกนิรภัยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหูฟังมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทปากกาทัชสกรีนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทแหวนกันหล่นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทรวมมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับพิเศษวันนี้ที่ Rabbit Shopping จ่ายเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับจำกัดสีละ หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นครับสำหรับใครสนใจหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ครับหรือว่าแอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรออยู่ที่บ้านก็ได้รับของเลยนะครับและที่สำคัญคือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะฮะว่าตัว ที โฟร์ Ultra ตัวนี้นะครับเขาใส่ใจในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆรวมทั้งเรื่องของความปลอดภัยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับโทรศัพท์รุ่นนี้ครับเขาสามารถใส่ได้ถึงสองซิมด้วยกันอย่างซิมที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ครับเห็นไหมฮะว่าขึ้นว่า
อืม
สี่จี แต่เขาก็สามารถรองรับ สามจี ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเครื่องนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ของเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณผู้ชมว่าจะโทรหาท่านไม่ได้เพราะว่าเขารองรับทุกเครือข่ายเลยทีเดียวครับและที่สำคัญครับแบตเตอรี่ของเขาอึดสุดๆเลยทีเดียวแบตเตอรี่ของเขานะครับทรงพลังถึง
ค่ะ ค่ะ
สี่พัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวๆตลอดทั้งวันชาร์จครั้งเดียวเนี่ยเรียกว่าใช้ข้ามวันก็ยังได้พอลี่
โอ้โหแบบนี้ชอบมากๆเลยนะคะแบตอึดแบบนี้ว่าดีแล้วนะคะแต่ในเครื่องนี้รุ่นนี้นะคะ
อืม ครับ
T-Power ที โฟร์ Ultra คุณผู้ชมค่ะสามารถเล่นได้พร้อมกันในขณะเดียวกันถึงสองจอเลยคุณผู้ชมดูเลยนะคะ
ครับ อ่า
และต้องบอกเลยว่านี่เลยด้านล่างพี่แชมป์ก็สามารถเล่นได้
เฮ้ยดีอ่ะ
ถูกต้องค่ะเล่นได้สองหน้าต่างสองจอพร้อมๆกันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม อ่าก็เลือกได้ว่าถ้าสมมติเกิดว่าคุณพ่อของเราเนี่ยอยากดูหวย ประกาศหวยก็สามารถดูช่องบนได้หรือว่าพอดูจบปุ๊บคุณแม่ของเราปุ๊บอยากดูเรื่องของประกวดร้องเพลงก็สามารถใช้งานได้พร้อมๆกันแบบนี้ครับ
ถูกต้อง ค่ะ
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดเลยครับจาก T Power รุ่น T โฟร์ Ultra นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะ หกจุดสองหก นิ้วค่ะเป็น Full View Display นะคะความละเอียดหน้าจอ เอช ดี บวกกับ ไอ พี เอส ค่ะชัดทุกมุมมองไร้ปุ่มโฮมค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับออกแบบมานะฮะกล้องที่ทันสมัยสุดๆเลยทีเดียวนะครับความละเอียดกล้องหน้านะฮะอยู่ที่แปดล้านพิกเซลกล้องหลังความละเอียดสิบสามล้านพิกเซลครับ
วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะแถมพรีเมียมเซ็ตไปถึงหกชิ้นเลยค่ะมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษเลยให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะตัวเครื่องรับประกันหนึ่งปีเต็มค่ะ โอ้โหตอนนี้ค่ะคอลเซ็นเตอร์บอกว่าสายไหลเข้ามามีแต่คนอยากได้นะคะทั้งให้ตัวเองหรือว่ามอบให้เป็นของฝากของขวัญกับคนที่เรารักเพราะว่าการเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนในราคาเพียงแค่
ครับ อืม ครับ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าไม่ได้ได้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะ
อืม ครับ
วันนี้ของแถมพรีเมียมที่เราจัดให้ไปในเซ็ตคุณผู้ชมเรียกว่าได้ไปพี่แชมป์พร้อมใช้
ครับ อืม ใช่แล้ว
พร้อมเล่นคุณไม่ต้องไปหาแพ็กเกจอะไรเสริมเลยเราให้แถมไปอีกหกอย่างมีอะไรกันบ้างคุณผู้ชมไปไล่เรียงกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม อืม ครับ
อย่างแรกเลยแน่นอนเลยกับเคสซิลิโคนใสคุณผู้ชมคะใช้แบบนี้สีสันสดใสแบบนี้
ครับ
บางทีเราไม่ได้อยากได้เคสอะไรที่มันมาบังสีสดๆของโทรศัพท์เรา
อ่า
ตัวนี้เราจัดตัวเคสใสให้ไปเลยคุณผู้ชมคะมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่พอ
ครับ
ให้ตัวฟิล์มกันรอยอีกนะคุณผู้ชมคะไปพร้อมใช้งานเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า ครับ
รวมไปถึงค่ะมีฟิล์มกระจกนิรภัยเราก็ให้ไปด้วยพี่แชมป์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทและยังไม่พอค่ะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมจ๋าซื้อโทรศัพท์หลักหลายหมื่นครึ่งแสนหูฟังยังไม่ได้
อืม ครับ โอ้โห ครับ อ่า ครับ
จริงไหม
จริง
แต่ว่าเครื่องนี้ของเราให้ชุดหูฟังไปด้วยคุณผู้ชมขามาพร้อมในเซ็ตเลยไว้ดูหนังฟังเพลงกันให้เพลิดเพลินเลยรวมไปถึงได้ปากกาทัชสกรีนไปด้วย
อ่า
แล้วก็ยังไม่พอไม่ต้องกลัวเลยว่าระหว่างที่เราเล่นเพลินๆเดี๋ยวทำโทรศัพท์ตกหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
เราให้แหวนกันหล่นไปอีกคุณผู้ชมขาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคุณผู้ชมความคุ้มค่าจัดเต็มโหลดได้ทุกแอปและรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มเลยเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
สักหนึ่งเครื่องที่ตอบโจทย์การใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นใช้เองก็ได้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้
ค่ะ อืม
หรือว่าคุณจะซื้อโทรศัพท์มือถือเป็นของขวัญเครื่องแรกให้กับลูกคุณหลานคุณ
อืม อืม
เครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ตอบโจทย์สี่สีผมเชื่อว่าสี่สีนี้เนี่ยตอบโจทย์หมด โดยเฉพาะสีม่วง เขาบอกว่าปี สอง พันยี่สิบสี่ ปีนี้เนี่ยสีม่วงมาแรงมากๆเลยทีเดียว
มาแรงที่สุดขายดีที่สุดเลยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องจัดไปแล้วนะคุณผู้ชมใครที่กำลังมองหาอยู่และต้องเน้นย้ำเลยว่าโหลดแอปพลิเคชันได้ทุกธนาคารตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานของพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อืม ครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับยิ่งโดยสีมงคลอย่างที่บอกเอาไว้
ใช่แล้ว
ไม่แน่นะพ่อจ๋าแม่จ๋าที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะครับซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้ไปคุณอาจจะไปลุ้น
อืม ค่ะ อืม
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้องแล้วค่ะโอ้โหเอาไปลุ้นกันได้เต็มตาเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปขนาดหน้าจอเขาก็ใหญ่เขาก็กว้างตัวหนังสือก็ใหญ่ดูได้อย่างชัดเจนแต่ตอนนี้สายไหลเข้ามาเยอะแบบนี้คุณผู้ชมรีบโทรให้ทันเพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษรวมถึงของแถมทั้งหมดนี้ให้เฉพาะที่
เอ อ ครับ อืม ครับ โอ้โห ครับ
Rabbit Shopping เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีสินค้าดีๆอะไรมานำเสนอติดตามให้ดีแล้วกันครับที่
อืม
Rabbit Shopping เพื่อนซียี่สิบสี่ชั่วโมงไปก่อนนะสวัสดีครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก T Power รุ่น ที โฟร์ Ultra การออกแบบที่สวยงาม ดีไซน์หลักหมื่นแต่ราคาหลักพันตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะดูหนัง
ได้เสียที
ฟังเพลง เล่นเกม
การเดินเข้าประตูพอดีเลยโคโนข้อครับผมแล้วเพียสเวลยิง damage เวทใส่ Dragon Knight เต็มข้อเด็ด
หรือท่องอินเทอร์เน็ตลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง
หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน วิดีโอคอลคุยกับลูกหลานให้หายคิดถึงก็ใช้งานได้ง่ายลื่นไหลไม่มีสะดุดแต่ถ้าอยากได้ต้องรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก
โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันนี้เลยครับกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ T-Power รุ่น ที โฟร์ Ultra ซึ่งเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทองสีม่วงสีแดงราคาปกติเครื่องละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับเราแถมฟรีพรีเมียมเซตเลยครับไม่ว่าจะเป็นเคสซิลิโคนใสมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟิล์มกันรอยมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับฟิล์มกระจกนิรภัยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหูฟังมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทปากกาทัชสกรีนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทแหวนกันหล่นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทรวมมูลค่ากว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับพิเศษวันนี้ที่ Rabbit Shopping จ่ายเพียง สอง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับจำกัดสีละ หนึ่งร้อย ชุดเท่านั้นครับสำหรับใครสนใจหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ครับ หรือว่า add ไลน์มาได้ครับที่ at sign Rabbit shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรออยู่ที่บ้านก็ได้รับของเลยนะครับ และที่สำคัญคือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ